นี่ครับ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห อืม ไหนนี่นะครับ สามเฮงจีปาถาครับใหญ่ที่สุดในตลาดสังกะสีสมุทรปราการครับ เพื่อนๆพี่ๆมาได้เลยฮะ หลักร้อยหลักสิบนะครับหลักแสนหลักล้านก็มีครับถามเจ้าของร้าน เจ้าของร้านชื่อพี่ป๊อกนะครับ เนี่ย ร้านเพิ่งจัดนะวันนี้ผมมาเร็ว เดี๋ยวมาเริ่มนี่ก่อนนะ ปูริ้วนี่เขาเปิดไปหมื่นหนึ่งนะครับผมยังไม่ได้ต่อ น่าจะเป็นปีน่าจะรุ่นเก้าสิบปีนะครับ พระบูชาก็เยอะนะครับใครชอบนะครับ ไอ้นี่กองนี่สิบบาทครับ พระบ้านใครบ้านมันครับ เยอะจริงๆ เยอะจริงๆนะเนี่ย ได้กี่องค์ครับป๋าครับสามองค์แล้วโอเค นี่นะครับอยากเคลียร์กองประคองชีพเนี่ย นอกจากพระเครื่องนะครับร้านของสามเฮงนะครับของพี่ป๊อกนี่ก็ยังมี รูปเก่าๆอย่างเงี้ย นะครับ นี่มีรูปเก่าๆอันนี้กระทะเอ่อ เอ่อกระทะของ อะไรวะ เนี่ยอันนี้เนี่ยนี่แหละผมนึกไม่ออกอ่าเผาอาปาเช่เนี่ยโอเค นะครับ เยอะนะครับเยอะจริงๆเลย นี่อยู่ในตลาดสังกะสีนะครับ นี่ปู่แหวนนี่ปูเจอบ่อยนะครับตามบ้าน นี่กุมารทอง นี่ของที่ไหนครับ ไม่ระบุที่นะไม่รู้ที่ อ่าส่วนตรงนี้จะเป็นผ้ากล่องนะครับตัวนี้จะเป็นผ้ากล่อง นี่ฮะอย่างนี้ครับ นี่ พระบ้านใครนะครับ เยอะมากเดี๋ยวดูครับดูก่อนครับไม่ได้มีแค่นี้ครับดูนะครับ นู่นไปถึงนู่นเลย เยอะจริงๆเอ่อตรงนี้จะเป็นพวก ถ้วยชามเก่าๆเนี่ยแต่ผมดูไม่เป็นนะครับ นี่ฮะ พี่ๆเพื่อนๆใจเย็นนะครับเนี่ยค่อยๆดูไปแล้วกันเผื่อใครชอบนะฮะเป็นพระท่านนะ สามารถมาเช่าได้นะครับที่ตลาดสังกะสีสมุทรปราการครับ เอออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรครับเนี่ย นี่ครับพระครูประหลัด อ๋อหลวงพ่อฤาษีลิงขาว นี่หลวงพ่อฤาษีลิงขาว นี่หลวงพ่อภาษีครับ อันนี้จะเป็นรูปแปะลงสีนะครับ อันนี้รวยพันล้าน ดูตรงนี้ก่อนครับโอ้โห นี่เป็นพระเนื้อผงนะใครอยากมาเหมาได้นะครับที่เขาให้เหมาด้วยเขาชอบเหมาด้วยเพราะว่าเขาก็เหมามาเขาก็ พร้อมขายครับ นี่ ผมไปตู้นี้ดีกว่าครับนี่ตัวนี้ ตู้นี้มีของดี นี่ ของตู้นี้ครับของดีของดี ผมขยายให้ดู อ่าใจเย็นครับ นี่ครับ อืม สมเด็จเพียบนะฮะ ใครชอบสมเด็จสายสมเด็จนี่ไม่ควรพลาด โอ้ผมดูไม่ออกนะเนี่ยสมเด็จโอ้โหเยอะมากครับ อันนี้เป็น แปะลงสีนะฮะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเครื่องรางนะครับเนี่ยอันนี้เป็นเขี้ยวหมูตัน อันนี้เป็นผ้าแผงตัดนะครับ ผ้าแผงยังไม่รู้ที่เหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเขี้ยวหมูตันนะครับ อันนี้ผ้าแผงสุโขทัยนะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับอย่างนี้ครับ พันเดียวโอ้มาขอดูนะครับค่าเลี่ยมนี่ก็แปดร้อยแล้วฮะ อ่ะโอเคครับนี่ฮะ มาดูครับนี่ อันนี้โอ้โหใหญ่มากอย่างนี้ บอกเลยว่ายิงไม่เข้า เอาไปสักเจ็ดบาทพี่ ฮะโอ้โห บอกแล้วบอกแล้วอย่าต่อมาที่เลยบอกพี่ป๊อกเนี่ยใจดี
ขายครับ
ต่อคำเดียวครับโอ้อ้าว โดนองค์แรกครับ ทั้งหมดแต่นี่เป็นอะไรครับพี่ ปีหกศูนย์ โอ้ นี่สี่พันห้า เปิดไปสี่พันห้าเห็นราคาไว้เปิดไปสี่พันห้า
ไม่ใช่เขาบอกวัดสี่พันห้า
อ๋อครับ
เอาราคาเขา
นี่ฮะอันนี้มีมวลสาร
แท้แน่นอน
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะจะต่อนะฮะองค์นี้น่าสนใจ ที่เอาสมเด็จองค์นี้ ไม่ไม่องค์นี้นี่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 เดี๋ยวทำลงไปอีกลงไปอีกเออนั่นแหละครับ กับองค์นี้กับองค์นี้ให้ดูนะครับ ลงไปข้างล่างข้างล่างข้างล่างข้างนั่นแหละครับ นะแล้วก็เคี่ยวหมูตันขึ้นมาให้หน่อยครับ ไม่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างลงไปข้างล่างนั่นครับ แล้วก็เคี่ยวหมูนะครับ นี่ นี่ครับบอกแล้วในกล่องนี้มีของดี เคี่ยวหมูนี่เปิดไว้เท่าไหร่นะสองพันห้า
เอาเอาไป
เปิดเปิดใช่ไหมเปิดมาถามเปิดกัน
ได้ได้ได้
อ่านี่เปิดไปสองพันห้านะฮะ เคยต่อไว้พันหนึ่งแล้วนะฮะแต่ไม่โดนนะฮะเคยต่อเคยต่อไว้ นานแล้วแหละครับที่มาเห็นเนี่ย อันนี้เคี่ยวหมูแท้มีวิธีดูไหมครับ
แท้ครับ
ไม่ไม่ดูตรงไหนครับชี้แนะให้หน่อยไหมฮะ
สองสองดูดูตรงไหนสองแนะนำให้หน่อยแนะนำให้เฮียเท่าไหร่
เคี่ยวหมูตันนะครับ
อ่าวิธีวิธีดูครับไอ้เคี่ยวหมูแท้เนี่ย
ครับเนี่ยเลี่ยมตรงช่วงนี้จะตัน
อ่า
ตันมาครับ
ไม่ไม่ดูยังไงเป็นเขี้ยวหมูครับเป็นอย่างนี้
เขี้ยวหมูครับลักษณะ
ครับ
เป็นสามเหลี่ยม
เป็นสามเหลี่ยม
ครับผม
แล้วก็จะมียังไงอีกครับลักษณะอีก
ลักษณะมันจะเป็นกั้นเป็นกั้นเป็น
เป็นกั้น
เป็น
อ๋อเป็นป้องอ๋อ
ของมัน
ลักษณะอย่างนี้คือเขี้ยวหมูแท้นะฮะ
ครับ
ครับ
ตันด้วยครับ
ตันด้วยนี่เห็นไหมฮะ
ครับ
นี่
พ่อเลี่ยมเงินสั่งทำครับ
อืมนี่ฮะ
ร้อยได้ไหม ได้ได้
อันนี้เป็น อันนี้เป็นสมเด็จนะครับ วัดบ้านสร้างอ่างทองโอ้ยังกับหลวงพ่อกลวยเลยนะอันนี้เหมือนหลวงพ่อกลวยนะฮะ
พิมพ์
ได้ไหมครับเนี่ยครับ แต่ก็เขียนว่าวัดแต่เขาบอกว่าวัดบ้านสร้าง
ไม่ใช่คล้ายคล้ายหลวงพ่อแพรเราอะ
คล้ายๆพ่อแพรใช่ไหม
เออผมฐานเลยเนี่ย ฐานสิงห์อ่ะ แต่ตอนนี้ปั๊มคนละอย่าง
ครับอันนี้สมเด็จวัดระฆังครับ
ขาย
อันนี้ประมาณสนนราคาประมาณยี่สิบล้านนะฮะแต่วันนี้ทางร้านบอกว่าเปิดไว้อยู่ห้าร้อยนะครับ ใครจะไปขายยี่สิบล้านก็เรื่องของท่านนะฮะ
คุณขายได้เท่าไหร่
อยู่กับเราเท่านี้พอครับจริงๆครับ อันนี้รูปอะไรครับเนี่ยครับ
ไม่ไม่มีรูปอะไรก็รูปเฉย
อันนี้เป็นเพราะเก่าเลยชอบใช่ไหมฮะ
ๆชอบงานในพวกนี้งาน
โอ้ งานเออมันเป็นงานเขียนสีใช่ไหมอันนี้เขาปาซื้อเท่าไหร่เนี่ย ร้อยเดียวนี่เห็นไหมครับ บอกแล้วครับว่ามีเท่าไหร่ขายทุกอย่าง ป๊อกครับสามเองแต่สังกะสี ครับ
ผมจะสะพายครับ จะสะพายนี่คืรับ
อ ม นี่ชุดใหญ่ นี่ครับเซียนพระนี่ของจริงต้องใส่อย่างนี้ฮะ
เอากี่ใส่เอากี่
ไม่รู้คนคุ้มครองพระหรือพระคุ้มครองคนนะ นี่ฮะของจริง
ไอ้ของจริงมันไม่ได้ใส่แบบนี้
ก็ใส่อย่างเงี้ยลูก
โอ้โห
มันไปแบบตรงๆ
สิ่งสิ่งแรกต้องกินยาปวดคอก่อนนะอย่างนี้ครับอาชีพเซียนพระครับนี่ อืม
อ้าวดูได้ครับ
เทียบแม่ตามหานิยม อันนี้พี่จะไปออกรบใช่ไหมอย่างเงี้ยอย่างนี้ฟันแทงไม่กลัวครับ
โอเคครับโอเค
อันนี้จริงๆมาคู่กัน
คู่หายข้างหนึ่งครับ
หายไปข้างหนึ่งนะฮะที่ดูต้องดูไม่ทันขายดีมากนะฮะดูไม่ทันแล้วมีคนขโมย
ครับครับ
อันนี้ อันนี้เปิดเท่าไหร่นี่
อันนี้ไปห้าร้อยแล้ว
ห้าร้อยอย่างนี้เท่าไหร่อย่างนี้
เท่าเท่ากันแล้ว
อ่าเปิดไปห้าร้อย เอ่อ เมื่อกี้อันนี้สิบห้า สิบห้าใช่ไหม
สิบห้าสักสองพันได้ครับขาดทุนเลย สองพันก็ขาดนะครับ
ไปสิบเจ็ดที่อ่ะ
อ่ะสิบเจ็ดอ่ะ
สิบเจ็ดอ่ะเมื่อกี้
อันนี้เจ็ด
อ่ารวมกันนะฮะ
ขายไป
นี่ไอ้ขอดูพ่อปานตรงนี้นะครับ
นี่นะครับ
ครับพ่อปานแล้วก็ต่อมานี่ครับหลวงพ่อ
ครบ
แล้วชุดพ่อปานไปไหนหมดเลย
ผมเก็บหมดแล้วครับ
อันนี้พ่อปานวัดอะไรนะพี่เนี่ย
เขาเขาบอกเป็นอะไรนะ
วัดดงตาล
เอ่อที่ของ วัดอะไรนะไอ้พระครูอะไรนะ
วัดอะไรครับเนี่ยพ่อปาน
หลวงพ่อปาน ไอ้นี่พูดตลอด
อ๋อครูสลอยหรือว่าดงตาล
พูดตลอดเออพูดตลอด
ปานครูสลอดนะครับนี่
สอนไม่ได้เป็นที่ที่ที่เราคืออะไรครับ
แล้วก็อันนี้ อันนี้หลวงพ่อทบนะเออนี่หลวงพ่อทบไม่รู้พิมพ์นะ
ครับครับ ดู
หลวงพ่อทบนี่ใครชอบมาได้เลยนะสวยไง
เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบพัน
เอาใหม่พี่อันนี้เท่าไหร่นะ
พันเดียวครับอันนี้พันห้าอ่ะ
พันเดียว อันนี้พันห้าโอ้โห
ครับครับครับ
พันห้า
อันนี้ผม
เอาสิบสามไป
สาม
สิบสามมาตอนนี้เดียว
อ่ะ หายไปลบมวยมากก็ดีไม่เป็นไรหรอก
เอ้า
เออดูเลยครับดู
นี่ฮะเนี่ยเอาพี่อันนี้นี่ครับนะ
ดูเลยครับ
ได้ไปได้สี่ชิ้นนะผมดูไม่ออกนะอันนี้ ชอบก็เช่านะครับ
ถูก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 แน่นอนครับ
อันนี้ปิดตาที่ไหนเอ่ยเล็กๆไม่เล็กๆเล็กๆเนี่ย
เพิ่งได้มาครับได้ติดที่ตู้ก็มาครับตู้ตู้ฮาโตเลย
มันมันได้บ้านมาคนรู้ก็รู้ก็รู้เลย
อันนี้ดูเออ สมเด็จเล็กเดี๋ยวพ่อปานนี่หน่อยครับ
อันนี้เป็นพระครูสุพจน์นะ พิมพ์พ่อปานนะ
พ่อครูสุพจน์เหรอฮะ
ครับผมอินโดจีนแปดสี่ พระครูสุพจน์สร้าง
และนี่แหละครับ
อันนี้หลวงพ่อปาน
อ๋อนี่เป็นหลวงพ่ออ่าปานไอ้ฤาษีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อันนี้ยันตรงนั้นอันนี้พระครูสุพจน์ปลามันคนละอย่าง
นี่
พระครูสุพจน์ก็สร้างนะ
นี่ปานฤาษี
มันเล็กก็สร้างจะกินยาครับช้างยัง
ยังไม่มาเหรอ
ครับ
อ๋ออันนี้
ช้างยังอ๋อคุณช้างไม่
สมเด็จปู่เพิ่มนะ
มันจะมาเย็นเดี๋ยวมาหา มันมาเย็นมันไปทำงานกับคุณช้าง
อ๋อผมก็มาเอาไปด้วย
อ่าตรงนี้ พอดีพี่เขาบอกให้มาดูพ่อปานนะครับโอ้โห ท่านดูเอาเถอะครับ นี่ พ่อปานครับโอ้โหผมก็ไม่ชำนาญนะครับ โอ้ เยอะมากเลยเนี่ยมาได้เลยครับเนี่ย ตลาดนัดครับมีของดี ผมมั่นใจว่าต้องมีแบบแท้อย่างน้อยสักองค์สององค์แหละ อืม แล้วก็หรือไม่ก็ต้องเป็นอาจจะเป็นหลวงพ่อที่ทำอ่ะ โหเยอะจริงๆครับ ต่อพอดีพี่เขาให้อันนี้มาอีกอันหนึ่งนะพอดีจะเปิดดูก่อนสิ โอ้โห นี่ ดูครับ โอ้ ไม่รู้หลวงพ่ออันไหนบ้างนะครับโอ้โห ซีดเลย อืม
ครับผม
มาได้เลยนะเนี่ย ใครชอบเจอกันครับตลาดนัดสังกะสี
ดูเลยครับเกดูเลยนะ
นี่หลักแสนทั้งหมดนะ แต่ราคามิตรภาพครับ
ครับมีเข้ามาตลอดนะครับ ไม่เล่นลูกไม่เล่นมีสอง
อืม
ที่มันตาย
นี่ โหใครชอบมา นี่หนุมานนะครับ นี่มาได้เลยครับสามเฮง เป็นไงครับพระเยอะมากใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะมารู้จักกับเจ้าของร้านกันครับสวัสดีครับอันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับ
ป๊อกครับผมครับครับ
พี่ป๊อกนะครับเจ้าของร้านสามเฮงเนาะจิปาถะนะครับตลาดนัดสังกะสีฮะ
ครับครับ
เป็นร้านพระที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะผมว่านะมีร้านอื่นใหญ่กว่านี้ไหมครับ
ก็
ไม่น่ามี
มีร้านเดียวครับ
ร้านเดียวครับ
ครับ
เปิดเปิดวันไหนบ้างครับพี่
อังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
อังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่บ่ายโมงครับถึง
บ่ายโมงนี่คือมาเลือกได้เลยนะครับ
สองทุ่มครับ
แล้วมีให้เหมาไหมครับพี่
ก็มีครับผมอยู่ในบ้าน
แล้วแต่ชอบนะ
บ้านเข้าครับ
จากเหมาก็ได้นะครับแล้วพระทั้งหมดนี่คือไปเช่ามาจากไหนพี่มันเยอะแยะขนาดนี้
ครับ ก็ สนามพระมั่งครับตามบ้านมั่งครับผม
ตามบ้านนะมีคนเอามาขายด้วยไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค เออแล้ววันหนึ่งนี่ รายได้ดีไหมครับพี่
ก็แล้วแต่วันครับสองสามวันก็มีครับ
แล้วแต่วัน พออยู่ได้
ก็อยู่ได้ครับ
ครับมีแบบฟุกๆได้สมเด็จหลักแสนไหมหลักล้านไหมพี่
มีแต่ผมหลุดครับ
เคยมีอยู่นะ
หลุดครับหลุดหลุดหลุดเรื่อยครับ
ก็คือแล้วแต่ใครมาดูเอาเองนะ
ครับครับครับ หลุดประจำครับ
โอเคครับ ครับแล้วมีร้านที่อื่นอีกไหมครับพี่ครับ
ก็เดินดูตามตลาดมีมีทั่ว
ไม่ไม่ร้านร้านที่มีสาขาอื่นไหม
ไม่มีครับร้านเดียว
มีที่นี่ที่เดียว
ครับที่เดียวครับ
ถ้าอยากมาก็มาที่นี่นะครับตลาดสังกะสีอย่างเดียวครับ
ใช่ครับ ตลาดสังกะสีครับ
เปิดทุกวันอยู่แล้วนะครับ
ทุกวันครับอังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับตอนเช้าก็มีสนามพระนะครับ
ที่ที่ไหนครับ
ป้ายโฆษณาครับป้ายโฆษณา
ป้ายโฆษณาฝั่งโน้น
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลยครับห้องน้ำเลย
ครับ ครับ
โฆษณาใหญ่
ครับ โอเค โอเคครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับชีวิตของ เซียนพระนะครับมาได้เลยนะครับเท่าไหร่ก็ขายนะฮะก็คือขอให้ราคาจูนกันจะมาต่อต้องมีการต่อรองกันครับไม่ไม่ไม่ต่อก็ไม่ได้ซื้อนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ ดีครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
เอาเลย เผื่อผมจะได้ดังด้วย
<laughs> มาขายนานหรือยังพี่ขายทุกมีเปิดทุกวันใช่ไหม
มีเฉพาะวันไหนก็ทุกวัน
เอออังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์
ทางศุกร์เสาร์อาทิตย์
แต่ทุกวันนี่แหละ
มีทุกวันฮะ
ครับ
ครับ จะมาดูปิดตาครับหลวงพ่อทับนี่ของพี่เขาเนี่ย นี่ฮะเดี๋ยวรอดูนะครับนี่ฮะมาแล้วเดี๋ยวค่อยดูปิดตาครับรอสักครู่ กำลังจัดร้านอยู่ฮะ
เก๊มีแท้พอเห็นออกไปด้วย
เอาแล้วแต่ชอบครับเออแล้วแต่ชอบไปผมบอกทุก ทุกคนอยู่แล้วว่า ถ้าเราซื้อแล้วแต่ชอบเลยก็ต่อราคาเอาชอบราคาไหนก็ราคานั้นแล้วตลาดนัดไม่มีประกันกันอยู่แล้วครับ อืม อันนี้ก็แผงที่ที่บอกชมปิดท้ายแล้วเดี๋ยวชมไปก่อนนะฮะ นี่ นี่เงินบางคารโอ้โหเป็นตับเลยนะ ขายองค์ละล้านนี่นี่ก็ เจ็ดล้านนะครับ แต่ตอนนี้เรามีอยู่ร้านเดียวเนาะไม่ได้มีสาขาครับ นี่น่าจะเป็นข้าวโบย อันนี้พระกิ่งไม่รู้ที่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกแผงหนึ่งนะข้างๆกันกาเดี๋ยวรอดูชุดเด็ดก่อนครับเดี๋ยวพี่กำลังออกมาปิดตานะเอาเราดูข้างๆก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพ่อคูณนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นพ่อโบยนะ ของพี่ชื่ออะไรครับพี่ครับ
ผมชื่อประสบ
พี่ประสบนะครับขายที่ตลาดสังกะสีนี่นานหรือยังพี่
ก็ หลาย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  หลายปีแล้วนะ
หลายปีแล้วนะครับก็คือเออเราขายผ้าอย่างเดียวหรือว่าขายอย่างอื่นไหมครับ
บางทีก็ขายอย่างอื่นด้วยครับปนไป
ครับ ครับ แล้วดีไหมพี่แต่ละวันที่มาขายนะครับ
มันก็มีบางวันก็ได้บ้างได้น้อยครับแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่วันใช่ไหมอ๋อโอเคแล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะพี่นะ ครับก็ ตลาดสังกะสีนะครับใครว่างๆก็มาเดินได้ครับเปิด พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับพระเครื่องเยอะนะครับ
คนนั้นซื้อมาสามพันเนี่ย
เพิ่งซื้อมาเลยครับ
เออไม่รู้ที่ที่ไหน
หลวงพ่ออะไรครับปิดตา
เออปิดตา สวย
นี่นะ ดูตรงนี้นะฉันจะรถดูตรงนี้นะ
ปิดตาไม่รู้ที่ครับพี่เขาบอกซื้อมาสามพันนะ
ฉันก็ว่าให้ฉันดูอะไรนี่นะ
นี่เรามาดู
รู้ที่นะ
ดูชุดเด็ดนี่ชุดเด็ด
เลือกเลยจ้ายี่สิบบาทจ้า
พ่อเงินบางคลาน นี่ จะมาดูองค์นี้ครับนี่ปิดตาพ่อพ่อท้าวพระทองครับพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้า
หลวงพ่อผู้นาค
หลวงปู่นาคโอ้โห
ใช่คุณขับรถ
ผมไปโปรยว่าเออจะพามันปิดตาพ่อท้าวพระทอง โอ้ย ปู่ปู่นาคว่าอะไรพี่วัดระฆังเหรอ
ปู่นาควัดห้วยจระเข้
ห้วยจระเข้อ๋อปู่นาคห้วยจระเข้โอ้ครับขอโทษ
นาควัดห้วยจระเข้
โอ้โหเนื้อจัดนะพี่นะ เนื้อจัดแต่ไม่ประกันเอาเอาที่ชอบนะครับเนี่ย อืม แล้วเปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่ครับอย่างเงี้ย
ตรงนี้เปิดไว้เอาหมื่นห้า
หมื่นห้านะครับนี่ไม่แพงนะ
ใช่ หมื่นห้ามันตอนนั้นมีคนมีต่ออยู่เจ็ดพันไม่ให้เข้าไป
มีคนต่อเจ็ดวันไม่โดนโอ้ย
ให้เข้าไปก็ดี
เออแล้วไม่ก็จบไปแล้วนะไปโอ้โห
เออ ซื้อมาต้องห้าหกพันกันเนี่ย
นี่เห็นไหมฮะ โอ้โหเนื้อจัด
ราคาตลาดนัดนะไม่ราคาแพงใหญ่เออใช่ใช่
นี่ครับตลาดนัดนะครับเออครับ ขึ้นตู้นี้มันต้องมีเป็นแสนอ่ะ
ไม่รู้ดิ
แสนบวกลบหละขึ้นตู้นะฮะเนี่ย
เออใช่แล้วแต่แล้วแต่ดูกันนะ
แล้วแต่มือด้วยนะครับแล้วแต่ชอบด้วย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ปู่สุขนะครับ
ถูกถูก
เอออ่านี่พระเอกเราครับ เอ่อคะแนนอรหันต์ใช่ไหมพี่
ใช่คะแนนละ
อรหันต์ข้างหลังมีอรหันต์เท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
เออ ถ้าเอาจริงๆอะเปิดเปิดเปิดสามพัน
ครับ อืม
เปิดสามพัน
แต่จริงๆใจนี่พี่จะเก็บไว้ใช่ไหมที่บอกไม่อยากเปิดนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับ แล้วอีกองค์หนึ่งนะครับ
นี่นี่
นี่ฮะ
อันนี้พันเดียว
เดี๋ยวมีอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ องค์นี้พันหนึ่งอ่ะอรหันต์นะ
พัน
ราคาตลาดนัดจะบอก <laughs> ขึ้นห้างอาจจะเป็นหมื่นเป็นแสนผมไม่รู้นะ
ราคาตลาดนะ
นะครับ นี่ฮะอันนี้พี่เขาแกะให้ดูเนี่ย อรหันต์จิ๋วใช่ไหมพี่
อรหังคะแนนอรหัง
อะไรอรหันต์ครับ
ใช่คะแนนอรหัง
อืม สวยเนื้อจัดนะสมเด็จ
พระมัน เนื้อเนื้อเนื้อทับอะเนื้อเดียวกัน
นี่เดี๋ยว ส่องชัดๆนี่ นี่สมเด็จอรหันต์ครับนี่
นี่นี่เนื้อเดียวกัน
อันนี้เปิดไปสามพันนะครับนี่ อันนี้พี่เขาบอกว่าแขวนแล้วดี
ดี
นางพญาครับแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจนะ
ใช่มันเป็นเหมือนมหานางพญาแต่ว่าเป็นพระปลูกเนื้อดินเลือกได้นะครับเลือกได้เลย ตรงนี้ซื้อมาเก้าพัน
โอ้ พี่ก็มันแน่นอนจริงแล้วมันซื้อมาซะหนักหน่วงเลยนะ
เก้าพัน
เรียกว่าเราชอบนะเลย
อันนี้ห้อยเขน
เอ้า อ๋อห้อยเขนครับ
ส่องดูเนื้อ ก็จะรู้ว่าเออว่ามันสวยจริงหรือเปล่า นี่ซื้อมาสามพัน
ผมนี่ถ้าเป็นปั๊มแล้วไม่รู้จักเดี๋ยว แต่พี่วันหนึ่งอะไร
สั่งไฟ
อ๋อมันจัด
นะ
มันจัดนะมันจัด
ใช่ใช่ใช่
จัดเก่า
นี่ เดิมเดิม วันนั้นคุณวิจิตรมาต่อต่อสองพันสองพันห้าเอง เปิดสี่พันห้า เมื่อวันวันศุกร์เนี่ยเออวันศุกร์เนี่ย
อืม เออพี่พี่ชื่อพี่เล็กเนาะใช่ไหมเออพี่เล็ก
ใช่ เล็กสังกะสี
ครับ เออ ครับก็แวะมาเยี่ยมเยียนได้ครับร้านเล็กสังกะสีนะครับตรงข้ามมิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะฮะ มาแบ่งปันพระครับมีเยอะมากเลย นะมี ปูนาคนี่แหละนะครับผมว่าน่าสนใจมากเลยนะฮะแล้วก็มีสมเด็จอรหันต์นะครับหายากนะครับ พี่เขาพร้อมแบ่งปันเสมอครับต้อนรับทุกท่านครับที่ตลาดนัดสังกะสีสมุทรปราการนะครับ ครับก็เมื่อกี้เราเดินตลาดก็สรุปได้มาเท่านี้ครับ มีพระใหญ่ๆนี่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับไม่ถนัดในการใช้ดินแต่ว่าเห็นใหญ่ดีชอบดีแล้วก็อันนี้เป็น หมูนะครับเคี่ยวนะครับ แล้วก็มี เเขาบอกเป็นบอกว่าปาน อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้นะครับแล้วก็พอทบพวกนี้พระเอาแค่ชอบนะครับ อย่าไปซีเรียสมากแต่ว่าถ้าถามว่าทั้งหมดเนี่ยผมชอบผมชอบอันนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เคยเห็นพี่มาเป็นเดือนแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาเนี่ยจะมาเช่าไอ้เนี่ยไอ้หมูเนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นเครื่องรางของขลังนะผมชอบเป็นชอบเครื่องรางนะครับ นะ อันนี้ก็พามาเดินตลาดนัดพระนะครับตลาดนัดตลาดตลาดนัดมือสองแล้วก็มีพระเครื่องด้วยนะครับถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในสมุทรปราการตอนนี้เลยนะครับชื่อว่าตลาดสังกะสีนะครับ ใครจะมานะครับเปิดทุกวันนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แนะนำให้มาเร็วๆหน่อยครับก็คือก่อนบ่ายสามเพราะว่าจะได้เดี๋ยวไม่งั้นจะไม่มีที่จอดรถนะครับมาจากคนจะเยอะมากเลยนะครับ ของของผมนะครับวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จภารกิจนะครับก็ได้เช่าพระมานิดหน่อยนะครับแล้วก็อยากได้เครื่องรางด้วยแล้วก็วันนี้ก็ได้เช่าเป็นเครื่องรางมาชิ้นหนึ่งนะครับ ผม HappyBangPu นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปไหนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ